ครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาถึงจุดสำคัญครับ จุดสำคัญก็คือเอา ยางหัวครับปานอกสถานที่พี่น้อง <laughs> ปานอกสถานที่ เมื่อวานนี่ขั้นหนึ่ง เหยียบตะปูเกียวบางอย่างเงี้ยเลยท่านเพิ่นว่า มาเบิ่งว่ารถคันของผมนี่สิเป็นแบบเดียวกันบ่เนี่ย ตอนนี้เพิ่นกำลัง สตาร์ทเครื่องอยู่ โอเคสตาร์ทเครื่องแล้ว อะไรก่อน แม่มันนี่ ถือว่างยาบ่เหรอ เบิ่งแนวอันตัวเดียวกันบ่ครับเมื่อวานเนี่ย
บัวครับ ว่า คล้ายๆกันล่ะ
คล้ายๆกัน โอ้ยจังเลยบัดนี้ไปเหยียบมันไหนเนาะบาดนี้เนาะ สรุปว่าเหยียบตะปูครับตะปูเขียว เออ เรียบร้อยเดี๋ยวให้เพิ่นปาเบิ่งให้เพิ่นนั่นเบิ่งซะก่อนครับมันสิขนาดใด มันสิยาวขนาดใด เอาเบิ่งครับผลงาน มันมาจากไหนเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ย
ไม่ไม่เลย
โอ้ยวางยาครับขาดเด้อเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวปลาห้องก็เต็มไปหน่อยวันนี้ ไป ครับ ราคาสร้าง เอายางใน เปลี่ยนยางในน้ำครับแล้วก็ปลาสตรีมพร้อม ปลาสตรีมเปลี่ยนยางใน นอกสถานที่ครับ เหยียบตะปูเหยียบตะปูเกี่ยวพี่น้อง เบิดไป ค่าใช้จ่ายถามสร้างเพิ่นแล้วว่า หนึ่งพันสามร้อยบาทครับ พี่น้องว่าแพงหรือว่ามันถูก <laughs> หนึ่งพันสามร้อยบาท คิดว่าแพงหรือว่ามันถือเนาะพี่น้องสามร้อยบาทเนี่ยแต่ว่ายางในนี่เปลี่ยนใหม่ครับ แล้วก็ปลาสตรีมพร้อม เอาโอเคครับเอาสำเนียงก่อนครับ สวัสดีครับ